คลิปขยะหมายถึงอะไร สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้สาวอิ๋วมากับคำว่าคลิปขยะนะคะ หลายๆท่านที่เข้ามาทำครีเอเตอร์ หรือเปิดสร้างรายได้กับ Facebook มาแล้วนั้น อาจจะเคยได้ยินอาจจะคุ้นหูคุ้นตากับคำพูดเหล่านี้มาแล้ว แต่สำหรับครีเอเตอร์มือใหม่ หรือผู้ที่เข้ามาเปิดสร้างรายได้กับ Facebook ใหม่ๆ เมื่อได้ยินคำพูดเหล่านี้ก็อาจจะทำให้ท้อแท้หมดกำลังใจไปบ้างนะคะ แต่ว่าสาวอิ๋วบอกว่าสู้ๆนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าสาวอิ๋วเองก็เป็นหนึ่งในนั้นค่ะ ที่เมื่อก่อนนั้นมีคนบอกว่าคลิปของสาวอิ๋วเป็นคลิปขยะค่ะเพื่อนๆ ถามว่าเรารู้สึกท้อแท้หมดกำลังใจไหมก็มีค่ะเพื่อนๆ ช่วงแรกที่ได้ยินคือสาวอิ๋วก็ไม่อยากทำคลิปต่อเหมือนกันค่ะ แต่ว่าสาวอิ๋วอยากจะมาส่งกำลังแรงใจให้เพื่อนๆนะคะว่าไม่มีใครค่ะที่จะเก่งมาตั้งแต่เกิด ไม่มีใครค่ะที่จะประสบความสำเร็จได้ตั้งแต่คลิปแรกที่ทำเพื่อนๆ เราต้องค้นหาตัวเองค่ะ ไม่ใช่ว่าเราค้นหาตัวเองตั้งแต่ครั้งแรกเราจะเจอนะคะเพื่อนๆ กว่าเราจะเจอกว่าเราจะรู้ว่าเราจะต้องไปทางไหนเนี่ย มันใช้ระยะเวลาค่ะ เราควรใส่ใจไหม ถ้ามันทำให้เราสบายใจเราก็ใส่ใจได้ค่ะ แต่ถ้าอันไหนที่ทำให้เราไม่สบายใจ อันนั้นไม่ควรเอามาใส่ใจนะคะเพื่อนๆ เราควรมาสร้างพลังบวกค่ะ ไม่ควรสร้างพลังลบให้กันนะคะเพื่อนๆ ฉะนั้นทุกๆคนต้องเอ่อผ่านประสบการณ์ไปก่อน ต้องมีประสบการณ์ค่ะ ถึงจะรู้ว่าตัวเองทำอะไรแล้วออกทำออกมาได้ดี ฉะนั้นสาวอิ๋วเชื่อเหลือเกินค่ะว่าคนที่เขาข้ามผ่าน ตัวนี้ไปแล้วเนี่ยไม่ได้ประสบความสำเร็จตั้งแต่คลิปแรกหรอกค่ะ
ขยะนั้นหมายถึงอะไร คลิปขยะหมายถึงคลิปที่ไม่เป็นที่น่าสนใจของคนใดๆคนอื่นๆค่ะเพื่อนๆ คลิปที่คนอื่นๆเขาปัดทิ้งนั่นเองค่ะเพื่อนๆ แล้วเราทำยังไงถึงจะทำให้คลิปของเราไม่เป็นคลิปขยะ สาวอิ๋วเองนะคะ สิ่งที่สาวอิ๋วทำก็คือ สาวอิ๋วทำคลิปเสร็จ สาวอิ๋วจะติดแฮชแท็กที่มันตรงกับสิ่งที่สาวอิ๋วทำค่ะ ตรงกับคลิปที่สาวอิ๋วทำค่ะ อย่างเช่น สาวอิ๋วทำคลิปเกี่ยวกับสายความรู้ สาวอิ๋วก็จะติดแฮชแท็กเกี่ยวกับสายความรู้ค่ะ ถ้า เอ ไอ เขาส่งให้เราถูกกลุ่ม ถูกกลุ่มก้อนคนที่เขามีความสนใจเหมือนกับเรา คนที่เขามีความต้องการเกี่ยวกับเราเหมือนกับเรา เอ ไอ ส่งไปถูกกลุ่ม ยังไงคลิปของเราก็ไม่เป็นคลิปขยะค่ะเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆทำคลิปเกี่ยวกับอาหาร อย่าลืมติดแฮชแท็กเกี่ยวกับอาหารนะคะ ถ้าเพื่อนๆติดแฮชแท็กผิดกลุ่ม เอ ไอ เขาส่งไปผิดกลุ่ม ที่แน่ๆคือคนที่เขาได้รับคลิปของเราจะเป็นกลุ่มอื่นที่เขาไม่ได้มีความสนใจเกี่ยวกับคลิปที่เราทำค่ะเพื่อนๆ ดังนั้นเมื่อเขาไม่สนใจเขาก็ต้องปัดคลิปของเราทิ้งค่ะ คลิปของเราจะเป็นคลิปขยะอย่างแน่นอนค่ะ สาวยุฝากไว้นะคะ ถ้าเพื่อนๆทำคลิปติดแฮชแท็กให้ตรงกับคลิปที่ตัวเองทำค่ะ เราจะไม่ติดแฮชแท็กแบบว่า เอ่อ ติดไปหลายๆกลุ่มหลายๆอย่างนะคะ เราควรจะติดแฮชแท็กที่มันตรงกับคลิปของเราเท่านั้นค่ะ เพราะถ้าเขาส่งไปไม่ตรงกับสิ่งที่เราทำแน่นอนคลิปของเราโดนปัดทิ้ง เมื่อโดนปัดทิ้งคลิปของเราก็เป็นคลิปขยะค่ะเพื่อนๆ นั่นแหละค่ะถึงเรียกว่าคลิปขยะ อันดับแรกนะคะคือหัวข้อค่ะ ถ้าเราจั่วหัวข้อที่น่าสนใจค่ะ เป็นที่น่าสนใจเพื่อนๆก็จะหยุดดูคลิปของเราค่ะ อันดับที่สองค่ะ ทำยังไงให้เพื่อนๆหยุดดูคลิปของเราในช่วง สาม วินาทีแรก ห้า วินาทีแรก หรือดูคลิปของเราให้จบ
เราก็ต้องทำคลิปให้เป็นที่น่าสนใจค่ะ ทำยังไงให้เพื่อนๆเพลิดเพลินกับการดูคลิปของเรา อย่างเช่นสาวอิ๋วทำคลิปกับความรู้ สาวอิ๋วอยากรู้อะไร สาวอิ๋วก็คิดว่าสิ่งที่สาวอิ๋วอยากรู้ในการเรียนรู้ที่จะเปิดสร้างรายได้กับ Facebook เพื่อนๆก็คงอยากรู้เช่นเดียวกัน สาวอิ๋วก็จะไปค้นหาข้อมูลค่ะ ให้เข้าใจและสาวอิ๋วก็จะมาถ่ายทอดในคลิปของสาวอิ๋วค่ะเพื่อนๆคลิปของเราจะไม่ใช่คลิปขยะอีกต่อไปแล้วค่ะเพื่อนๆ เพียงแค่เราติดแฮชแท็กให้ตรงกับคลิปที่เราทำเนื้อหาที่เราถ่ายทอด แค่นั้นเองค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยว เอ ไอ เขาจะส่งให้เราเอง เอ ไอ ส่งไปยังกลุ่มก้อน กลุ่มคนที่มีความสนใจเกี่ยวกับคลิปที่เราทำ ยังไงแล้วคลิปของเราก็เป็นที่น่าสนใจและไม่ใช่คลิปขยะอีกต่อไปแล้วค่ะเพื่อนๆ